กรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานี สำนักงานเกษตรอำเภอสร้างคอม เสนอรายการเกษตรอุดรออนทัวร์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการเกษตรอุดรออนทัวร์กับดิฉัน นางสาวนุชรีงอยภูธรนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรอำเภอสร้างคอม ซึ่งวันนี้ดิฉันมีเรื่องราวที่น่าสนใจ และสามารถนำไปเป็นแนวคิดให้กับผู้ที่ยังไม่กล้าที่จะกลับมาทำงาน หรือว่าทำการเกษตรอยู่ที่บ้านของตัวเอง อาจจะเนื่องมาจากข้อจำกัดหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณ ขาดความรู้ ไม่มีประสบการณ์เป็นต้นค่ะ ซึ่งในอำเภอสร้างคอมของเราก็มีเกษตรกรท่านหนึ่งนะคะ ที่ตัดสินใจกลับมาทำการเกษตรอยู่ที่บ้านเกิด หลังจากไปทำงานที่ประเทศไต้หวัน ซึ่งรายการเกษตรอุดรออนทัวร์ EP นี้ ดิฉันได้นำคลิปวิดีโอบางส่วนมานำเสนอด้วย เครดิตจากรายการ Localist ชีวิตนอกกรุง ตอนมือใหม่คืนถิ่น โดยทีมงาน Thai PBS ที่ได้ไปถ่ายทำคลิปวิดีโอเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ คนกล้าคืนถิ่น ออกอากาศทาง YouTube เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2565 ซึ่งในค่ายของโครงการนี้ มีเกษตรกรของอำเภอสร้างคอมของเราไปเข้าร่วมอยู่ด้วยนะคะ จึงอยากจะชวนคุณผู้ชมติดตามวิธีการไหน ความรู้อะไรหรือแนวทางใด ที่จะช่วยหนุนเสริมให้กลุ่มคนที่มีความฝันอยากจะกลับบ้าน เหล่านี้เป็นจริง กับเครือข่ายคนกล้าคืนถิ่น การกลับสู่บ้านเกิดครั้งนี้จะกลายเป็นแรงสำคัญในการขับเคลื่อน ชุมชนท้องถิ่นได้อย่างไร ขอเชิญคุณผู้ชมไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
เมื่อการกลับบ้านคือเป้าหมาย แต่คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะอยู่ได้และไปรอดสำหรับใครหลายคน
ถ้าเฮาขยันอยู่ว่าอยู่บ้านเขาไปเป็นลูกจ้างเขาขยันเฮ็ดนำเขาเฮากลับมาขยันอยู่บ้านเฮาเอาความขยันของเฮามาเฮ็ดของเฮามันสิบ่ดีกับตัวเฮาบ่
วิธีการไหน ความรู้อะไร หรือแนวทางใดที่จะช่วยเสริมให้กลุ่มคนที่มีฝันอยากจะกลับบ้านเหล่านี้ให้เป็นจริงได้
เฮานี่เป็นแรงงานคืนถิ่นนะคะเป็นคนที่มาใช้ชีวิตอยู่บ้านมันอาจจะขาดประสบการณ์ขาดโน่นขาดนั่นขาดนี่ก็เลยเข้ามาหาความรู้นะคะ
มันต้องเริ่มตั้งแต่อะไร ที่เป็นฐานจุดเริ่มต้นให้ได้ แล้วก็ค่อยๆทำไปอย่างไรจนถึงปลายทาง
หากคุณผู้ชมมีความตั้งใจอยากจะกลับบ้าน แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นแบบไหน ติดตามเรื่องราวที่จะเป็นคำตอบให้กับท่านได้กับเรื่องราวของเกษตรกรอำเภอสร้างคอม ที่ได้เข้าร่วมโครงการคนกล้าคืนถิ่นในวันนี้ค่ะ ทีมงาน Thai PBS ได้ไปถ่ายทำรายการ Localist ชีวิตนอกกรุง ตอนมือใหม่คืนถิ่นที่สวนป่าอาหารตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ ซึ่งรายการเกษตรอุดรออนทัวร์ของเรา ขออนุญาตนำภาพมานำเสนอเพื่อเป็นแนวคิด ให้เกษตรกรที่ติดตามรายการเกษตรอุดรออนทัวร์ได้หวนกลับคืนถิ่นมาทำการเกษตรของตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ ที่กำลังเห็นผู้คนมากมายอยู่นี้คือ กิจกรรมฝึกอบรมคนกล้าคืนถิ่นของโซนภาคอีสาน พี่ๆเหล่านี้มาจากหลาย ๆ ที่เลยนะคะ แต่ขออนุญาตให้คุณผู้ชมรู้จักแต่พี่ที่มาจากอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานีก่อนนะคะ
ชื่อนางสาววิไลพร นิลพันธ์ค่ะ อายุ 48 ปี อยู่บ้านท่าเสียว ตำบลสางค้อม อำเภอสางค้อม จังหวัดอุดรธานี
คนกล้าคืนถิ่นเป็นหนึ่งในโครงการที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือ หรือคอยเป็นพี่เลี้ยงสำหรับกลุ่มคนที่มีความฝัน อยากจะกลับไปใช้ชีวิตในบ้านเกิดของตัวเองนะคะ ซึ่งปัจจุบันมีอีกหลายโครงการที่ทำงานในลักษณะนี้ แล้วพี่คนกล้าอำเภอสร้างคอมของเราต้องการอะไรและคาดหวังอะไรในการอบรมครั้งนี้
เฮานี่เป็นแรงงานคืนถิ่นนะคะเฮาเป็นแรงงานที่จะกลับขึ้นมาคืนถิ่นแล้วมันเฮานี่เป็นคนที่มาใช้ชีวิตอยู่บ้าน ใหม่เริ่มใช้ชีวิตอยู่บ้าน ใหม่แล้วบัดนี้ มันอาจจะขาดประสบการณ์ขาดโน่นขาดนั่นขาดนี่ก็เลยเข้ามาหาความรู้นะคะ
พี่หมูน้อยคนกล้าคืนถิ่น มีเป้าหมายที่จะให้ตัวเองมีความรู้ ค้นหาสิ่งที่ตัวเองขาดค่ะ แล้วโครงการคนกล้าคืนถิ่นจะสามารถตอบโจทย์พี่หมูน้อยได้จริงหรือ แนวคิดหลักๆ คืออะไรกันแน่
หลายคนเนี่ยอยู่ในเมือง ออกจากบ้านมาทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน แล้วก็อยากจะกลับไปในท้องถิ่นตัวเอง เราจะทำยังไงให้เขาอยู่ได้ นี่คือฐานคิดหลักของโครงการคนกล้าคืนถิ่น
โอ้สวยมากครับ
มาเมื่อแรกทุกคนจะบ่ฮู้จักกันได้แค่รอยยิ้มมือที่สองมาเกิดกิจกรรม เกิดหยังเกิดความสามัคคีแชร์ความรู้ เกิดการสนทนา เริ่มคุ้นเคยนี่คือเขาเอิ้นว่าการสร้างเครือข่าย
และนี่เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันที่ 3 ของการฝึกอบรมค่ะ พวกเขาเรียกกิจกรรมนี้ว่าหาอยู่หากิน เป็นการจำลองการใช้ชีวิตค่ะ กิจกรรมอบรมคนกล้าคืนถิ่น เป็นเพียงการเพิ่มเติมเสริมทักษะให้กับคนกล้าเท่านั้นค่ะ พี่พิทักษ์ผู้ประสานงานโครงการบอกว่า หลังจากนี้ไปคนกล้าต้องกลับไปลงมือทำจริงในแปลงของตัวเองนะคะ เพราะมันเป็นเส้นทางของการเรียนรู้ที่ไม่จบสิ้นของการเกษตร
คนที่อบรมแล้วทดลองทำแล้ว5 เดือนก็จะไปต่อในมุมของเพื่อน ไปเยี่ยมเพื่อนไปหาไปทำกิจกรรมอื่นต่อไปอบรมเรื่องอื่นต่อไปได้ต่อทุกอย่าง
ตอนนี้เราเดินทางมายังอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานีนะคะ ที่นี่เป็นสวนของพี่หมูน้อย คนกล้าคืนถิ่นที่เข้าร่วมฝึกอบรมที่สระบุรีเมื่อหลายเดือนก่อนค่ะ พี่หมูน้อยมีอาชีพหลักคือการทำเห็ดขาย อดีตคือแรงงานในต่างแดนค่ะ
กลับมาปี 60 ค่ะ ปลายปี 60 ก็จะมาเริ่มอยู่บ้านปี 61 ค่ะ ไปอยู่ประเทศไต้หวันค่ะเฮาเฮ็ดงานอยู่นำเขาน่ะเฮาบ่ได้สบายเฮาลำบาก แต่ว่าเฮาอดทนเพื่อลูกเฮาได้มีโอกาสเรียนหนังสือเฮาไปเฮ็ดงานน่ะคือมันเมื่อยมันท้อหาเงินได้หาเงินมาก็บ่เหลือ ถ้าเฮาขยันอยู่ว่าอยู่บ้านเขาไปเป็นลูกจ้างเขาขยันเฮ็ดนำเขาเฮากลับมาขยันอยู่บ้านเฮาเอาความขยันของเฮามาเฮ็ดของเฮามันสิบ่ดีกับตัวเฮาบ่
เมื่อกลับมาอยู่บ้าน พี่หมูน้อยเริ่มต้นจากการทำฟาร์มเห็ดเล็กๆ ในที่ดินของตนเอง เพื่อเป็นรายได้ในการดำเนินชีวิตของแต่ละวันนะคะ เก็บส่งขายภายในชุมชน
ทุกอย่างคือการเริ่มต้นใหม่เบิดภายใน4 ปี ก็เลยมาคิดว่าแถวบ้านเฮาเนี่ยว่าอาชีพหยังที่เขาบ่เฮ็ดกัน อาชีพหยังที่สิสามารถสร้างรายได้อาชีพหยังที่สิเฮ็ดความมั่นคงให้กับเฮาบ่ต้องว่าเฮาไปได้ครึ่งทางเฮาก็ต้องกลับไปใช้แรงงานอีกก็เลยมาลองเบิ่งว่าถ้าเฮาเฮ็ดเห็ดเนี่ยมันจะเป็นจั่งใดเช้านี้ก็ไปกรีดยางมาแล้วก็มาเก็บเห็ดให้แม่ค้าเก็บเห็ดให้แม่ค้าแล้วก็มาเฮ็ดภารกิจกิจวัตรประจำวันคือเฮาต้องกินข้าวยามมื้อเช้าก็เฮ็ดกับข้าวกินเชื่อเฮ็ดกับข้าวนึ่งข้าวไว้ก็สิมาหดน้ำเห็ดบัดนี้หดน้ำเห็ดเสร็จแล้วก็สิไปหดน้ำต้นไม้นำรอบๆฟาร์มรอบๆสวนบัดนี้ยามมื้อแลงเฮาก็เก็บออกตลาดอีกมื้อละ2 โล 3 โลเฮาก็สิไปขายโลละ70เป็นราคาปลีกของเฮา มารับซุมื้อ
เอารับซุมือเลย
จ้ะ
มือละหลายปานใดครับ
อย่างละมื้อก็สิได้10 โล20 โลอยู่
อืม
อย่างได้หลายอย่างได้หน่อยก็บ่หลุด6-7 โล
พร้อมไปขายแล้ว
พร้อมไปขายแล้วจ้า พร้อมที่สิออกแล้ว
เขาสิออกแล้ว
มื้อนี้เฮ็ดหน่อยเด้อ เบิ่งนำ YouTube แหน่ search เน็ตเบิ่งแหน่หม้องใดมีการเรียนแหน่ ที่สิได้เป็นความรู้ของเฮา ก็เลยไปเจอของโครงการลูกพระดาบส ก็ไปเรียนอยู่สองคอร์สคอร์สของผักไฮโดร คอร์สที่สองก็คือเรียนเห็ดเอาคอร์สของการเพาะเห็ดเนี่ยมาเริ่มเป็นอาชีพของเจ้าของหมู่ที่ไปเรียนเห็ดนำกันน่ะอยู่ลูกพระดาบสน่ะ เขาบอกว่าพี่คือบ่ลองโครงการคนกล้าคืนถิ่นว่ามันดีหรือบ่ดีคันเฮาบ่ลองบ่เข้าอบรมเฮาก็บ่รู้ว่ามันจะจั่งใด
พี่หมูน้อยมีที่อยู่หนึ่งแปลงค่ะ ที่กลับมาบ้านตอนแรกๆก็ลงมือทำปลูกอ้อยเหมือนกับชาวบ้านทั่วไป แต่ก็ไม่ได้ผลผลิตขาดทุนยับเยินเลยนะคะ
เห็นเพิ่นเฮ็ดอ้อยก็เฮ็ดอ้อยนำเพิ่น เฮ็ดอ้อยปีแรกขาดทุน50,000เฮาก็มาเฮ็ดนาโดยที่เฮาบ่ได้เบิ่งว่าพื้นที่ของเฮานี่มันสามารถเฮ็ดนาได้บ่ แปลงนี้มี22ไร่ค่ะ22ไร่กับ3งาน ตรงนี้คือเป็นป่าแม่นบ่ล่ะมันก็จะอยู่โซนนั้นที่ตั้งใจว่าจะเฮ็ดไอ้โรงเรียนต้นไม้ค่ะ ตรงนี้คือแปลงนา ตรงนี้คือพื้นที่ว่างเปล่าแม่นบ่ล่ะ
อ๋อตรงที่เรายืนอยู่นี่
จากที่รกร้างว่างเปล่าปัจจุบันหลังจากที่พี่หมูน้อยเข้าไปอบรมกับโครงการได้วาดแปลง เขียนแผนออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยวางเป้าหมายว่าจะใช้พื้นที่แห่งนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แบ่งเป็นพื้นที่ป่า พื้นที่ปลูกข้าว พื้นที่อยู่อาศัย และยังมีพื้นที่ที่วางแผนไว้ในอนาคตว่าจะปลูกไผ่อีกด้วยนะคะ
จะหาปลูกเอาต้นไม้ต้นนั้น หมากไม้มาปลูก
หมากไม้คนละหมากรากไม้
แม่นค่ะ
ผลไม้
ที่เฮากินได้นี่ละพื้นบ้านเฮาพวก ที่มันอยู่นำนี่แหละอย่างน้อยก็ บ่ได้มุ่งว่านั่นคือพออยู่พอกินเฮาก็โอเคแล้วตรงนี้ก็คือ ตรงนี้ก็วางแผนว่าจะปลูกที่พักอาศัย
ครับ
เฮ็ดเถียงนา ฮู้อยู่ว่าแปลงเป็นจั่งใดแต่ว่าบ่ได้วาดลงจั่งซี้ก็พอเข้าไปในโครงการคนกล้าคืนถิ่นเนี่ย เขาก็จะสอนเฮาการออกแบบแปลงบ่อน้ำทุ่งนาต้นไม้ป่าไม้บ่คลองสาธารณะคือว่าเฮาสิเฮ็ดหยังแหน่แล้วเฮาก็เข้าไปสำรวจว่าเป็นพื้นที่สีเขียว พื้นที่สีแดง พื้นที่แห้งแล้ง มันช่วยเฮาคือการวางแผนบ่ให้เฮาผิดพลาด เพราะว่าทุกอย่างมันก็คือต้นทุนตอบโจทย์ที่ว่าเฮาจะเฮ็ดหยังแด่ save แรงงานเฮา save ค่าใช้จ่ายเฮา save เวลาของเฮาได้
การเรียนรู้ออกแบบพื้นที่เนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่อะไร ที่เป็นฐานจุดเริ่มต้นให้ได้ แล้วก็ค่อยๆทำไปอย่างไรจนถึงปลายทาง
วันนี้พี่หมูน้อยไม่ได้เดินทางเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีกลุ่มคนกล้าคืนถิ่นอีกมากมาย ที่กระจายตัวอยู่ในทุกพื้นที่ของไทย คอยหนุนเสริมเติมพลังให้แก่กันและกันอยู่นะคะ
การที่เราไปเรียนเราก็เจอเพื่อนใหม่ๆเครือข่ายใหม่ๆในสายงานใหม่ๆ ทุกคนก็สามารถเป็น ที่ปรึกษาเราได้
นี่ก้อนหนึ่งประมาณ2 บาท 80 ตังค์ถึง3 บาทต่อก้อน
คือ ตัวนี้คือ ก้อนทำเอง
ก้อนทำเอง
ก็คือ
มันจะลดต้นทุนถ้าเราขายเราก็ขาย8 บาท
อ่า ครับ
อืม
วัสดุก็อันเดิม ซื้อพวก ถุงมาเนาะ
ก็มันจะมีเหมือนกับว่าเราทำมานานแล้ว
ที่ด้วย
มันก็ทุกอย่างตอนใหม่ๆเราก็จะเริ่มต้นใช่ไหม
อ่า
คือลงทุนหมดทุกอย่าง
อืม
แต่ถ้าเราชุดแรกมันก็ยังไม่ได้ กำไร
อืม
ชุดแรกมันจะอยู่ทุน
อืม
ทีนี้อยู่ต่อมามันเราก็ทำมาตั้งหลายปีแล้ว
อืม
เฉลี่ยก้อนหนึ่งก็ตกก้อนละ2
อืม
บาท 80 ตังค์
3 บาทนะ
ตีไว้3 บาท
ลงนี้กี่ก้อน
อืม
โรงนี้อยู่ประมาณ2,000 ก้อน
2,000 ก้อน
โอ้
ก็6,000
6,000
อืม
คือต้นทุนใช่ไหม แล้วเวลาเราเก็บรอบแรกมันจะเต็ม
2,000
อ่า
อย่างโรงนี้ เนี่ยเพิ่งลงเนี่ย อันนี้ก็อยู่ประมาณ2,000 ก้อน เพราะว่ามันวางสูงกว่าโรงนี้
ตีว่าโรงละ2,000
ที่เรา
ก้อน
ผลิตรอบนี้อยู่3,000 ก้อน
อืม
เราขายก้อนไป500 ก้อน
อืม
ไอ้500 ก้อนเราก็ได้4,000เงินแล้ว
อืม
แล้วเหลืออยู่ประมาณ2,000 2,700นี่แหละ 2,700 2,700 ก้อนในโรงนี้
อื
ได้ไปแล้ว70 กิโล รอบแรก
พี่น้อยขายกิโลละเท่าไหร่คะ
ค่ะ ราคาส่งโลละ60
อ๋อขายราคาส่งโอ้60ก็เยอะอยู่นะ
ได้70 โลโลงนี้นะ
อืม
ได้ไปละ
ได้ไปแล้วเรามาบวกกับค่าก้อน
70 โล
เดือนหนึ่งเฉพาะ
โลละ 60
เก็บเห็ดขายเนี่ย ตีไว้กี่หมื่นดีพี่น้อย
พอก็เฉลี่ยวันที่วันได้วันไม่ได้เนาะ
อืม
เดือนหนึ่งรวมเดือน ประมาณ28,000 ถึง 30,000
อืม
เพราะว่า อย่างโรงใหม่โรงเก่ามันก็จะสลับกัน
อืม
ทีนี้เราก็เก็บรวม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 กัน ก็ตกอยู่ประมาณวันหนึ่งก็ต่อวัน800 ถึง 1,000 บาทถ้าเดือน
อืม
รอบเดือนก็ตกอยู่ประมาณ28,000เอ้ย28,000 ถึง 30,000
แค่ลงนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
เยอะอ่ะ
ไม่เลี้ยงอย่างเงี้ย
ยางพาราอีกละพี่น้อยทีนี้นะ
ยางพาราก็
นี้ยังไม่นับยางเนาะ
ไอ
ยางขายเดือนละ
คือสมาชิกเนาะเราก็ทำ ขีดเนาะเพราะว่า
อืม
ลูกชายมันก็ไปขับรถไปอะไรนะ
อืม
ก็มีแต่เรามา กรีดก็คือกรีดครึ่งหนึ่ง
อืม
ไอเดือนหนึ่งก็จะขายได้อยู่ประมาณ6-7 พัน ราคาช่วงนี้ ไปขายแต่ละรอบเพราะว่ารอบเดือนนะก็จะ
เดือนละหนึ่งครั้ง
เดือนละหนึ่งครั้ง
พี่หมูน้อยมีแผนการผลิตเห็ดในแต่ละรอบการผลิตด้วยนะคะ
เห็ดขอนอ่ะมันพร้อมจะลง แล้วเห็ดพวกนี้เราก็ทยอยเก็บเรื่อยๆมันก็อ่อนเชื้อมันก็เริ่มอ่อนไปแล้วเราก็เริ่มทยอยเก็บ
อืม
แต่ปีหนึ่งเราต้องให้ได้สองรอบแต่มันจะไปติดทีนี้เรา เนี่ยจะเริ่มรู้แล้วเพราะว่ามันนาน ไล่ไปเรื่อยแล้วเรารอบสองเนี่ยตอนนี้วันเนี้ยที่ทำหยอดเชื้อคือเพื่อจะมาแทนโรงนี้
ครับ
ประมาณอีกเดือน เราก็เก็บไล่ไปทีนี้เดือนมีนากุมภามีนามันจะเป็นเห็ดขอน
อืม
ที่ร้อนพวกนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ แต่เราจะไปผ่อนช่วง มิถุนากรกฎา
ฝนชุก
กรกฎา มิถุนากรกฎาเราจะเริ่มเก็บ
อ่าฮะ
ทำความสะอาดหมดทุกโรง
อ๋อจะมีช่องเพาะพวกนี้
เพราะว่าช่วงนั้นมันจะเป็นฝนขายยาก
ครับ
และเห็ดธรรมชาติขึ้นมามันจะเป็นปัญหาสำหรับเราเราต้องเตรียมแก้ปัญหา
อืม
อ๋อ
ตรงนี้
เอาความคิดมาตกผลึกให้ได้ก่อนที่จะตัดสินใจไปทำอะไรในเรื่องของเกษตร เพราะฉะนั้นดูเหมือนง่ายแต่ยากมาก เพราะต้องดึงเขาออกมาดึงความต้องการแท้เขาออกมาจริงๆ ไม่งั้นเขาจะท่องจำ เห็นเกษตรเยอะแยะมากมายหลายแบบ ก็อยากจะทำแบบนี้แบบนั้น แต่พอไม่รู้ว่ากว่าจะประสบความสำเร็จได้มันใช้องค์ประกอบมากมาย คือคำพูดของพี่พิทักษ์ ผู้ประสานงานโครงการคนกล้าคืนถิ่นค่ะ คนกล้าคืนถิ่นกล้าอย่างเดียวไม่พอค่ะ จะต้องมีความรู้พื้นฐานเข้าใจในสิ่งที่อยากจะทำ ค้นหาวางแผนสร้างเครือข่ายไปพร้อมๆกัน ซึ่งมีอยู่ไม่น้อยที่กำลังทยอยกลับถิ่นฐานบ้านเกิดเพื่อเริ่มทำการเกษตรค่ะ
การที่เรามีเครือข่ายมีความรู้เพิ่มขึ้น มันก็เฮ็ดให้เรารอดได้ยามวิกฤตเราพร้อมที่จะออกมาใช้มื้อใดก็ได้
กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่กลับคืนสู่ถิ่นฐานบ้านเกิด หากมีจำนวนมากเพียงพอ และกระจายอยู่ในทุกพื้นที่ ไม่เพียงการเกษตรเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลง แต่รวมถึงการพัฒนาด้านอื่นๆที่จะตามมาด้วยค่ะ โจทย์ชีวิตที่คิดไม่ตก ขาดองค์ความรู้ ขาดความเข้าใจ แต่วันนี้คนคืนถิ่นสามารถหาความรู้ ประสานเครือข่าย เดินไปข้างหน้าอย่างไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปค่ะ ในกลุ่มคนคืนถิ่นที่หลั่งไหลกลับสู่ถิ่นฐานบ้านเกิด จะกลายเป็นแรงสำคัญในการขับเคลื่อนชุมชน ท้องถิ่นให้เกิดความเปลี่ยนแปลงสู่วิถีชีวิตที่ดีขึ้น และจะทำให้คนเชื่อว่าการเกษตรเป็นอาชีพหนึ่ง เป็นอาชีพต้นๆที่ยอมรับไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อน นี่คือเรื่องราวของเกษตรอุดรออนทัวร์ในวันนี้ค่ะ